สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเซรั่มกันแดดหน้าเงานะคะของ Soul Skin ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีรองพื้นในตัวนะคะบำรุงผิวในตัวแล้วก็มีกันแดดค่ะ กันแดดนะคะก็คือเป็น SPF 50 PA +++ นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเนื้อครีมนะคะ เป็นนวัตกรรมเม็ดแคปซูลเปลี่ยนสีค่ะ เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ ขาวกระจ่างใสในทันทีที่ใช้ค่ะ ปกปิดเรียบเนียนแล้วก็ติดทนตลอดวันด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาเพียง 690 บาทค่ะ ใช้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะ มีสารบำรุงผิวพรรณดี กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินด้วยนะคะ พัฒนาสูตรร่วมกันจากประเทศญี่ปุ่นและอเมริกาค่ะ สนใจก็ ID Line มาได้นะคะ ID Line Farrolly Firstty ค่ะ FARROLLYFIRSTTY นะคะ นี่คะจะเห็นความแตกต่างเลยค่ะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทา เห็นไหมคะ แค่นี้ก็รวดเร็วดีค่ะ